ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน ผมชนันโชคบัวงามนะครับผม วันนี้นะครับผม จะมาพูดถึงในเรื่องของความสวยงามของธุรกิจนะครับผมว่า ความสวยงามของธุรกิจเครือข่ายเนี้ยเป็นยังไงครับผม นับตั้งแต่อดีตนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยโลกของเราเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงทางการตลาดมากมายนะครับ ซึ่ง จะถูกจัดแบ่งออกได้เป็นสามยุคนั่นเองนะครับผมยุคแรกนะครับก็คือยุค เกษตรนะครับผมเป็นยุคที่ข้าราชการเฟื่องฟูนะครับคนส่วนใหญ่จะเรียนมาเพื่อ เพื่อเป็นข้าราชการหรือว่าเป็นเจ้าคนนายคน คนที่เป็นข้าราชการเนี่ยมักจะมีที่ดินเยอะๆนะครับเพื่อแสดงถึงอำนาจบารมีของตนเองในยุคนี้นะครับมักจะมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อพ่อค้านะครับหรือดูง่ายคือดูถูกอาชีพค้าขายนะครับผู้นำประเภทผู้นำประเทศเนี่ยต้องเป็นนักรบหรือว่าเป็นคนที่เก่งกล้านะครับ พอมายุคที่สองนะครับคือยุคอุตสาหกรรมนะครับผม ในยุคนี้นะครับภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมีการขยายตัวเนี่ยอย่างรวดเร็วนะครับผมโรงงานอุตสาหกรรมเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับคนที่เรียนส่วนใหญ่ จะเรียนตามความต้องการของตลาดนะครับภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นผู้กำหนดหลักสูตรการเรียนการสอนเช่นวิศวกรนะครับ บัญชีการตลาดประชาสัมพันธ์การโรงแรมแพทย์หมออย่างเงี้ยนะครับผม ในยุคนี้นะครับพ่อค้าจะมีอำนาจในการต่อรองกับภาครัฐ เศรษฐีรายใหม่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ประกอบการนะครับผม พอมายุคในยุคที่สามนะครับผม ก็ยุคแห่งข้อมูลและข่าวสารก็คือโลกแห่ง โลกที่ไร้พรมแดนนั่นเองนะครับยุคนี้นะครับเริ่มต้นแต่ปีคศคริสตศักราชสองพันนะครับเป็นต้นมานะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบของการสื่อสารเชื่อมโยงไปทั่วโลก การค้าขายแบบเสรีโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาทอย่างมากมายเป็นยุคที่เฟื่องฟูของนักธุรกิจและนักบริหารการตลาดนะครับ ผู้ประกอบการเนี่ยนะครับ จะย่อขนาดขององค์กรลงและใช้เครื่องมือในการสื่อสารแทนคนเพื่อลดต้นทุนและก็สามารถแข่งขันได้นะครับจน คนเนี่ย จะเกษียณก่อนกำหนดผู้นำประเทศส่วนใหญ่เป็นนักบริหารและก็นักการตลาดนะครับ ใครมีเครือข่ายมากกว่าคนนั้นก็จะมีอำนาจมากด้วยนะครับเศรษฐีใหม่จะเกิดจาก เครือข่ายเพื่อให้ท่านได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับผม ผมจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆทุกท่านเนี่ยได้เห็นความแตกต่างระหว่างยุคเกษตรกรรมกับยุคแห่งข้อมูลและข่าวสารให้เพื่อนๆทุกท่านดูนะครับผม เราส่วนใหญ่นะครับก็คงจะเกิดใน ยุค ไม่ไม่ไม่ทันนะครับ ยุคเกษตรกันนะครับ จริงไหมครับ ก็ผมจะแบ่งแยกเห็นนะยุคยุคแรกยุคของเกษตรกรรมนะครับผมก็คือหนึ่งคนเนี่ยก็คือมีแค่งานเดียวนะครับทำงานจนอายุ หกสิบห้า ปีค่อยเกษียณนะครับ ตอกบัตรลงเวลาทำงาน ความรู้ส่วนใหญ่มาจากโรงเรียนนะครับ รายได้เกิดจาก ขึ้นอยู่กับปริญญาและก็หนังสือรับรอง ยึดติดกับความมั่นคงของงานตำแหน่งหน้าที่เป็นหลักนะครับ ให้ความสำคัญกับ ระบบอาวุโสนะครับ ใช้ความรู้เก่าในการทำงานเกษียณอยู่ที่แผนการตลาดของบริษัทนั้นๆนะครับ พึ่งพาแผนการรักษาพยาบาลของรัฐบาลนะครับทำงานที่ บริษัทโรงงานนะครับ ส่วนในยุคของข้อมูลข่าวสารนะครับหนึ่งคนเนี่ยนะครับสามารถที่จะมีได้หลายๆงานหลายๆอาชีพนะครับ และก็การเกษียณนี้ก็เกษียณก่อนเกณฑ์นะครับ กำหนดเวลาทำงานเองตามต้องการนะครับ ความรู้ส่วนใหญ่มาจากการสัมมนารายได้ ขึ้นอยู่กับความสามารถ นะครับ เป็น ตัวแทนอิสระนะครับ บริษัทเสมือนจริงนะครับ รับค่าคอมมิชชั่น หรือว่าค่าตอบแทนเนี่ยผลงานเนี่ยที่ทำนะครับ การทำงานต้องใช้ความคิด ใหม่ๆตลอดเวลา การเกษียณนี่อยู่ที่พอร์ตการลงทุนที่ดูแลด้วยตัวเองนะครับ และก็เป็นการทำงานที่บ้านนะครับ เป็นส่วนใหญ่ นะครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับพอจะเห็นภาพ กันบ้างไหมครับ ผมว่าหลายๆท่านเนี่ยก็คงจะเห็น อย่างที่ผมเห็นนะครับ ยุคนี้นะครับได้ก้าวมาสู่ยุคแห่งข้อมูลและข่าวสารเต็มตัวแล้วเป็นยุคที่ ยุคแห่งเครือข่ายที่ไร้พรมแดนนะครับ มีการแข่งขันสูงมากนะครับ ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยต้องมีการปรับเปลี่ยนอย่างมากเลยนะครับ ต้องหาหนทางเพื่อลดต้นทุนให้มากที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลดขนาดปลดคนงานสรรหาเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์มาใช้แทนคน บางรายเนี่ยก็หันมาสร้างธุรกิจเครือข่ายเป็นของตัวเอง เช่นนะครับ ล็อกเล่ของตระกูลล่ำซำนะครับ A Smart เนี่ยของตระกูลอัศวโภคิน Unilever ค้าปลีกรายใหญ่เนี่ยก็กระโดดเข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายเช่นกันนะครับ และที่ไม่ได้กล่าวมาถึงอีกมากมายเลยนะครับเพื่อนทุกท่านธุรกิจเหล่านี้นะครับทำอย่างทำทุกอย่างเนี่ยทำทุกอย่างทุกทางเพื่อให้ สามารถแข่งขันได้นะครับและเพื่อความอยู่รอดถ้าใครแข่งขันไม่ได้ก็ต้องปิดตัวไปนั่นเองนะครับในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเพื่อนๆทุกท่านอาจจะเห็น สถานการณ์บ้านเมืองนะครับแล้วก็สถานสถานภาพทางเศรษฐกิจสภาวะทางสังคมบ้างละนะครับ ก็จะพอเห็นภาพกันไปบ้างแล้วนะครับว่าจะเป็นในในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมบริษัทปิดตัวกันหลายแห่งมากเลยนะครับคนก็ตกงานกับ ตกงานกันเนี่ยนับล้านคนเลยนะครับผม นักเศรษฐศาสตร์นะครับก็ออกมา เปิดเผยนะครับโดยตรงเลยว่าในธุรกิจธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่สายป่าน จะถึงแค่ปลายปีนี้เท่านั้นนะครับเมื่อ เป็นเช่นนี้แล้วคนหลายคนเนี่ยจะตกงานล้มละลายไร้ซึ่งความมั่นคงในชีวิตนะครับ บางคนเนี่ย คนบุคคลเหล่านี้นะครับจะเริ่มไขว่คว้าหาโอกาสหาช่องทางเพื่อความอยู่รอดของตนเองและก็ครอบครัวนะครับ การหางานใหม่เหรอครับ แทบจะลืมไปได้เลยครับ ยากมากนะครับ ทำธุรกิจส่วนตัวสิ แล้วจะทำอะไรดีล่ะครับ ค้าขายเหรอ ต้องลงทุนเท่าไหร่ล่ะ ท่านลองเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ลองเดินตามตลาดนัดหรือว่าเปิดท้ายขายของดูนะครับ ทุกวันนี้นะครับ แม่ค้าเยอะมาก ไม่รู้ขายสินค้าอะไรบ้าง ดูดูแล้วเนี่ยนะ คนที่เดินซื้อสินค้าเนี่ยจะน้อยกว่าแม่ค้า ซะอีกนะครับผม เนี่ยครับ กลุ่มเป้าหมายในการแข่งขันสูงมากในยุคแห่งข้อมูลและข่าวสารนะครับผม เรามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับของการทำธุรกิจเครือข่ายจริงๆนะครับ ดูว่าเป็นยังไงนะครับ การทำธุรกิจแบบเครือข่ายนะครับ ขยายเครือข่ายไปสู่ผู้บริโภคเนี่ย โดยการบอกต่อนะครับ จากหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสี่ สี่เป็นแปด แปดเป็นสิบหก สิบหกเป็นสาม สอง สามสิบสอง เป็นหกสิบสี่ หกสิบสี่ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทวี อ่า เป็นพหุคูณออกไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ถามว่านี่แหละครับ คือคนเพียงหนึ่งคนนี่คือความสวยงามของธุรกิจอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ที่เพื่อนๆทุกท่านเนี่ยไม่ควรที่จะมองข้ามนะครับ อย่างเช่นชวนคนแค่สองคนต่อเดือนเนี่ยคุณก็มีรายได้หลักล้านบาทต่อเดือนแล้วนะครับ ไม่ต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจ ไม่ต้องไปทำงานตั้งแต่แปดโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็น หนึ่งอาทิตย์ หนึ่งสัปดาห์เนี่ยทำงานหกวันหยุดแค่วันเดียวนะครับ ไม่ต้องมีเจ้านายคอยบงการชีวิตเรานะครับ ไม่ต้อง มีลูกน้องที่เราต้องคอยดูแล ไม่ต้องปวดหัว ไม่ต้องเหนื่อย อะไรจะดูดีป่านนั้นครับผม แต่ที่สำคัญนะครับ ทำไมคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทำธุรกิจเครือข่ายถึงเสียเงินมากกว่าได้เงิน ทำไมคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงล้มเหลวในธุรกิจเครือข่าย และก็เดินจากไป เหตุผลเดียวครับ คือการก๊อปปี้และเลียนแบบที่มันทำยาก และก็ เลียนแบบได้ยากนะครับ เป็นบางคนเนี่ย หรือบางคนเนี่ยอาจจะทำไม่ได้เลย นะครับ ตัวเลขมันจึงเป็นอย่างที่เห็นกันไงล่ะครับ แต่เชื่อไหมครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีคำตอบเสมอนะครับ บางท่านอาจจะมีคำถาม บางท่านอาจจะ กำลังแย้งในใจ บางท่านอาจจะไม่เชื่อ ไม่ว่าท่านจะคิดยังไงนะครับ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับ เพื่อนๆทุกท่าน ผมอยากให้ เพื่อนๆทุกท่านเนี่ยนะครับ พิสูจน์ด้วยตัวเพื่อนๆทุกท่านเองมากกว่าด้วยความจริงด้วยเหตุผลนะครับผม เพราะอนาคตของ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ต้องเป็นผู้นำองค์กรเพื่อก้าวไปสู่ความความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ผมก็อยากให้เพื่อนๆทุกท่านประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่าย ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่า ธุรกิจเครือข่ายเครือข่ายไหนนะครับที่มีกระแส ตามกระแส ตามความต้องการของผู้บริโภค มีสินค้าที่หลากหลาย จ่ายผลประโยชน์เร็ว จ่ายทุกวันอย่างเงี้ยนะครับ ต้องวิเคราะห์ดูนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยธุรกิจเครือข่ายเนี่ย ในสภาวะเศรษฐกิจเนี้ยนะครับก้าวเข้ามา ไม่รู้ค่ายไหนบ้างนะครับ เราก็ต้องเลือกแล้วก็เฟ้นเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จ แล้วก็เลือกดูทั้งทีมทั้งเวลา แล้วก็ผม ในคลิปวิดีโอที่แล้วผมก็ให้ความรู้ในเรื่องของการที่จะเลือกทำธุรกิจเครือข่าย เจ็ดองค์ประกอบมีอะไรบ้างนะครับผมก็วันนี้ก็มีสิ่งดีๆมาแบ่งปันให้กับ เพื่อนๆทุกท่าน แค่นี้นะครับผมยังไงติดต่อคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวผมมีสิ่งดีๆมานำเสนอให้กับเพื่อนๆทุกท่านอย่างแน่นอนครับผม สวัสดีครับ